เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูทางด้านของ การไปถึงรอบสี่ทีมของผมนะ ก็เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ลองเซิร์ฟมาเลยนะที่ผมขึ้นรอบสี่ทีมสุดท้ายมาได้นะ ก็ไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ไปดูกันที่รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายก่อนนะ ก็จะเจอกับคนที่มีชื่อว่า Angel อะไรไม่รู้ฮะอ่านไม่ออกนะ ก็ช่างๆมันไปฮะ ก็ รอบแรกก็จะเจอกับเขานะคนนี้นะ ก็เข้าไปดูกันว่าเราจะเป็นยังไงนะฮะ ก็กดเข้าไปนะก็ ทีมของเขาเนี่ยก็จะพลังอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะ แล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูกันฮะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันนะ เข้าไปกันเลยฮะ อ่านะก่อนเข้าไปก็ทีมผมก็จัดไว้ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้นะ อ่านะฮะคู่แรกเป็นมูเมงไรเดอร์ของผมนะ buff ไปก่อนแล้วก็มูเมงเขา buff คืนนะ แล้วโดนกาโร่ของผมสับไปนะ แต่ทัตสึมากิของผมก็ได้ ulti ไปครับ damage เข้าอยู่ที่ห้าแสนนะ ก็ ทางด้านของนักมายากลตายไปนะ แล้วก็ทัดของเขาคืนมาบ้างนะ damage อยู่ประมาณเดียวกันเลยฮะ แต่ก็ไม่มีใครตายนะ แล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์ฮะ แทงท็อปโอบรัดมาอย่างวันนี้เก้าแสน damage นะ แล้วก็โดนกาโร่สับคืนนะ แล้วก็ทางด้านของจักรพรรดิเด็กนะ ไม่ติด stun นะ แล้วก็โดนกาโร่เคาะฮะ แล้วก็ จีนอสระเบิดปืนจักรกลนะ ยี่สามล้าน damage เลยนะฮะ ก็แรงใช้ได้นะ แล้วก็เป็นทางด้านของกาโร่ฮะ กาโร่ ulti ไปนะ จำชื่อไม่ได้แล้วฮะ ไม่ได้เล่นนานนะ แล้วก็ทางด้านของ ปู่บอมตีกันธรรมดานะ แล้วก็มูเมงไรเดอร์ buff อีกครั้งฮะ แล้วก็ได้เปิดก่อนนะ เพราะว่ามูเมงเขาตายแล้วนะ แล้วก็ ulti ไปที่หนึ่งล้าน damage นะ แล้วก็ทางด้านของแทงท็อปเขาตายนะ แล้วก็เป็นทัตสึมากินะเลื่อนหินทำลายฟ้ามาอยู่ที่สี่ล้าน damage แล้วก็โดนสับไปนะ แล้วก็ระเบิดปืนจากกลจากเจนอสฮะ เจนอสเข้านะ โอ้โห โล่แตกเลยฮะ ขนาดไม่ใช่อาวุธสามดาวนะ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะฮะอาวุธสามดาวของเจนอสนะ แต่ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ก็เลยข้ามไปดีกว่านะ แล้วก็ปู่บอมเขาตายฮะ แล้วก็มูเมงผมเรียบร้อยนะ แล้วก็ทัดผมได้เปิดก่อนอยู่ดีครับ ทัดเลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะ อยู่ที่ห้าแสน damage แล้วก็ทางด้านของทัดเขาคืนบ้างฮะ ทัดของเขาเลื่อนหินทำลายฟ้ามาบ้างนะแต่ยังไม่เข้านะ แล้วก็ทางด้านของกาโร่สับฮะ แล้วก็ ulti ของเจนอสนะ ระเบิดปืนจากคนไปฮะโล่ไม่แตกนะรอบนี้ กาโร่ผมตายฮะ แล้วก็ทางด้านของโซมิแมนล้มนะ ปู่บอมตีโล่แตกได้ฮะ แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิผมได้เลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะ ulti ไปฮะอยู่ที่ห้าแสน damage นะ ทัดผมก็ damage เยอะอยู่นะแต่ทำไมมันเข้าน้อยจังเลยฮะ แล้วก็เขายังไม่เข้านะ แล้วก็ระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสฮะ เจนอส ulti ไปที่หนึ่งล้านนะโอ้โหเยอะฮะ เจนอสยังแรงกว่าทัตสึมากิเยอะเลยฮะ เพราะว่าเจนอสผมก็ปั้นสูตรเหมือนกันนะแต่เลือดยังไม่สี่ล้านเลย แล้วก็ทัตสึมากิฮะ ulti คืนไปบ้างนะ อยู่ที่หนึ่งล้าน damage นะแต่รอบนี้ไม่ติดนะ ถ้าติดก็น่าจะชนะไปแล้วนะ สนามพลังดันไม่ติดนะโอ้โห แล้วก็เจนอสระเบิดปืนจักรกลฮะ ตายหรือเปล่านะ ติดไม่ย่อท้อเฉยเลยโอ้โหตายยากมากฮะ ทัดมีไม่ย่อท้อนี่คืออะไรที่จบยากนะ ดีไม่ดีอาจจะแพ้ได้เลยนะ แล้วก็ทัดของผมได้เอาคืนอีกครั้งนะ ตายหรือเปล่านะโอ้โหถึกเกินนะ แล้วก็ทัดเขาเอาคืนมาบ้างนะ แล้วโอ้โหติดทั้งทุกตัวเลยนะแล้วก็เจนอสผมล้มฮะ ปู่บอมได้ ulti นะ damage ที่หนึ่งแสนนะ แล้วก็ทัดผมได้เอาไปบ้างนะ ทัดผมเลื่อนหินทำลายฟ้า อยู่ที่หกแสน damage นะ แล้วก็ทัดของเขาเอาคืนมาบ้างฮะ ยังไม่เข้านะ แล้วทางด้านของทัตสึมากิของผมฮะได้เลื่อนหินทำลายฟ้านะ ulti ไปครับอยู่ที่เจ็ดแสน damage โอ้โห น้อยมากฮะ แล้วก็ทัดเขาเอาคืนมาบ้างนะ โล่ยังไม่แตกนะ แล้วก็ทัดของผมเอาคืนอีกครั้งฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะอยู่ที่เจ็ดแสนนะโอ้โห ยังไม่แรงเท่าเจนอสเลยนะ ขนาดปั้นเยอะมากฮะตัวนี้ แล้วก็ทัดผมเอาคืนไปอีกครั้งนะ เตือนสุดท้ายฮะ ulti ไปจังหวะนี้ตายหรือเปล่านะ แล้วก็เรียบร้อยฮะก็สามารถเอาชนะไปได้นะ คะแนนก็ได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเองฮะ ก็ไปดูกันที่คู่ที่ต่อไปกันเลยนะก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะ ก็จะเจอกับคนที่มีชื่อว่า ทัศกลินนะโอ้โหคนนี้ก็เป็นกิลด์เดียวกันนะฮะ ก็เป็นคนที่รู้จักกันนะก็ แต่ก็ไม่ออมมือให้ฮะทีมเขาประมาณนี้นะไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงกับเกมนี้นะ เอาละครับผมก็เข้ามาในเกมนะ ก็เป็นมูเมงผมได้ buff นะ แล้วก็ทัดของผมเอาไปบ้างฮะ อยู่ที่หกล้าน damage นะหกล้านหรือหกแสนฮะ อ่านไม่ค่อยดูนะ แล้วก็ทัดโอ้โหทัดโดน stun นะ แล้วก็ทางด้านของ ทัศมิกีของเขาเอาคืนมาบ้างนะอยู่ที่หกล้าน damage นะ แล้วก็โดนเคาะไปครับ แล้วก็เจนอสระเบิดปืนจักรกลนะน่าจะมีโล่แตกกันบ้างฮะ โอ้โหโล่แตกแค่ตัวเดียวนะสองตัวฮะ แล้วก็กาโร่ผมฮะเอาต่อไปเลย เด็กของเขายังไม่ตายนะถ้าเด็กไม่ตายนี่คือยากนะโอ้โหซอมบี้แมนถือว่าใช้ได้ฮะจังหวะนี้ ตีธรรมดาตายเลยนะ ซอมบี้แมนผมเล่นเป็น เอช พี นะ เอามายืนเฉยๆฮะ ยังไงก็ตายอยู่ดีนะ เพราะว่าทีมหลักเนี่ยก็มีโซนิกอยู่แล้วนะ ทัดของเขามาต่อฮะ การตีไปนะ อยู่ที่เจ็ดแสน damage นะ แล้วก็โดนกาโร่สับนะ ระเบิดปืนจากคนจากเจนอสนะ ไปจังหวะนี้โอ้โห เอาละทางด้านของลินลินตายแล้วนะ ตามด้วยกาโร่ฮะปล่อยหมัดนะ แล้วก็ทางด้านของซอมบี้แมน โอ้โหยังได้อยู่นะสะบั้นแค้นขึ้นมา หิวเลือดให้เพื่อนร่วมทีมนะ แล้วก็ทางด้านของปู่บอมตีธรรมดาติดไม่ย่อท้อไปนะ แล้วก็ปู่บอมเขาอันติมาบ้างนะ แล้วก็จะเป็นยังไงฮะโอ้โหมูเมงของผมตายไปนะ แล้วก็เป็นทัตสึมากิฮะ แล้วก็ทัตของผมต่อเอาคืนบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึมากิของผมนะ อันติไปฮะ ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะ แล้วก็ระเบิดปืนจากคนจากเจนอสฮะ ยังไม่เข้าอีกเหมือนเดิม กาโร่ผมตายฮะซอมบี้แมนลงไปนอนนะ ลงไปบูปู่บอมเขาตายหรือเปล่าเรียบร้อยนะปู่บอมตายนะ แล้วก็เหลือเขาเหลือทัดคนเดียวแล้วนะ ตัวเดียวแล้วฮะอันติมาจังหวะนี้ยังไม่เข้า แล้วก็ทัดผมเอาคืนบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าจังหวะนี้ แล้วก็ระเบิดปืนจากคนจากเจนอสนะ เจนอสยิงไปจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าเลยนะ ติดต้านทานด้วยนะ ตีธรรมดาไปฮะสำหรับปู่บอมนะ แล้วก็ทัดเขาได้เอาคืนบ้างนะทัดเขาเร็วกว่าทัดผมมากเลยนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ทัตสึมากิผมเอาคืนบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็ตามมาด้วยเจนอสนะระเบิดปืนจักรกลนะจังหวะนี้ อันติเข้าไปฮะโล่แตกแล้วนะ แล้วก็ตามมาด้วยโอซอมบี้แมนไม่ได้เล่นนะ เหมือนเอามาตายฮะสำหรับซอมบี้แมนเหมือนเอามาฆ่านะโอ้โห แล้วก็ทัตสึมากิของเขามาต่อนะ ถ้ากาโร่อยู่น่าจะเร็วกว่านี้นะแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นกาโร่แล้วนะ ปล่อยไว้ตามเดิมเลยฮะสำหรับกาโร่ เพราะว่าตัวมันตก meta ไปแล้วนะโอ้โหเจนอสผมตายฮะ เอาละหนึ่งหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของทัดเขามาบ้างนะ แล้วก็ตามมาด้วยทัดผมเอาคืนนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัดของผมนะแต่ยังไม่ตายนะ แล้วก็ซอมบี้แมนผมตายไปแล้ว แล้ว แถวนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งกันของทัดนะ ก็จะเห็นกันบ่อยๆนะ แล้วก็อาวุธทัดใกล้ก็ใกล้จะเข้าแล้วนะ ถ้าใครรอก็คือ มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ของฮีโร่ได้เยอะมากนะสำหรับ อาวุธของทัดนะซึ่งมันแรงมากนะแล้วก็อยู่ได้สอง turn ด้วยนะ อ่าแล้วทัดของผมได้ ulti ไปบ้างใน turn ที่เท่าไหร่แล้วฮะ turn ที่เก้าฮะ แล้วก็ turn ที่สิบตายหรือเปล่าโอ้โหโดนตายไปนะ ก็สามารถเอาชนะไปได้นะสำหรับรอบนี้นะ อ่าแล้วครับผมก็มาดูในรอบแปดทีมกันบ้างนะ ก็เจอกับคนที่มีโอเวอร์มีชื่อว่า OverH นะ ตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของซอมบี้แมนนะเจนอต ซูเปอร์ดาร์กชายฮะ แล้วก็ทางด้านของหน้ากากหวานหมาเฝ้าบ้านแล้วก็ จะเป็นทางด้านของทัตสึมากินะ คนนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคอซอมบี้นะ ก็ไปดูกันว่าคอซอมบี้สิบเก้าล้านเนี่ยก็จะเป็นยังไงนะไปดูกันเลยฮะ ก็เข้ามานะก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานเขาได้เปิดก่อนนะ หน้ากากหวานของเขาได้ได้ ulti มานะ ตบไปหนึ่งครั้งฮะสองครั้งนะ ก็โดนเคาะไปฮะ ซึ่งเจอแบบนี้เนี่ยกาโร่ผมก็จะใช้ประสิทธิภาพได้เยอะขึ้นนะ ก็กาโร่ผมเนี่ยก็จะเคาะโล่ให้แตกไปได้ไปได้เลยนะ แล้วก็มาที่สี่ล้านนะมูเมงเนี่ยก็ใกล้จะตายอีกแล้วนะ ถ้าจะไม่ได้เล่นนะ แล้วก็ buff ไปให้ทัตสึมากินะ ทัดเลื่อนหินทำลายฟ้าฮะจังหวะนี้ damage อยู่ที่เจ็ดล้านหรือเปล่าหรือเจ็ดแสนนะ น่าจะเจ็ดล้านนะโอ้โห ทางด้านของเจนอสผมไม่ได้เปิดนะ แล้วก็เจนอสเขาระเบิดปืนจักรกลมานะขั้นสุดยอดด้วยฮะ damage อยู่ที่สิบเก้าล้านหรือเปล่านะเมื่อกี้ แรงมากฮะ เพราะเป็นคอ ปู่บอมด้วยนะถึงยังไม่แพ้นะ ก็เป็นเพราะคอปู่บอมฮะถึงพลังทีมเขาจะเยอะเท่าไหร่แต่ พอเราดีกว่านะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ turn ที่สองฮะ ก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานเขาได้เอาต่อมาบ้างนะหนึ่งสองฮะ แล้วก็โดนสับไปนะ หมาเฝ้าบ้านเขามาอีกแล้วนะ ถ้าหมาเฝ้าบ้าน ระดับนี้เนี่ยคือบล็อกลูกไฟสามลูกนะก็เล่นยากมากฮะสำหรับทีมของผมนะ แล้วก็โดน ulti มาอีกแล้วนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะ ulti ไปยังหวะนี้อยู่ที่เจ็ดล้านนะ ติดไปสามตัวฮะโอ้โหน้อยมากฮะ ระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสผมบ้างฮะในจังหวะนี้โอ้โหสามล้านนะ ตายฮะโอ้โหแล้วก็เจนอสเขาระเบิดมาบ้างนะ ระเบิดอยู่ที่สามล้านกว่า อ่านไม่ทันนะ แล้วก็ดาร์กชายของเขาฮะ ทุ่มมาบ้างนะ แล้วก็ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นนะ damage อยู่ที่สี่แสน damage นะ แล้วก็ซอมบี้แมนผมลุกขึ้นมาแล้วก็ตายฮะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของทีมผมมาได้เปิดก่อนแล้วนะเพราะว่าทีมเขาเนี่ยไม่มีหน้ากากขวานนะ คราวนี้ติดห้าตัวฮะ แล้วก็เจนอสไม่ได้เปิดอีกแล้วโอ้โหถือว่าน่าเสียดายฮะที่เจนอสไม่ได้เปิดในรอบนี้นะ แล้วก็โดน ulti หมาเฝ้าบ้านอีกแล้วฮะ แล้วก็เจนอสระเบิดปืนจักรกลมาบ้างนะ ระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสนะจังหวะนี้ ยังไม่เข้านะ แล้วก็เป็นทางด้านของทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินมาอีกครั้งที่สามแสน damage นะ แล้วก็ดาร์กชายเขาตายนะ โอ้โหตาย แบบนี้ก็ถือว่าเล่นยากนะ แล้วก็ทัตสึมากิของผมได้เอาคืนบ้างฮะ damage ที่สองล้านนะ สองล้านเก้าฮะ แล้วก็เจนอส ระเบิดปืนจักรกลสาม damage สามตัวเท่าไหร่ฮะสามล้านนะ ถือว่าแรงเอาเรื่องฮะ โอ้โหทางด้านของเจนอสก็ตายนะ ไม่ดับฮะแล้วก็ทางด้านของทัตผมทัตเขานะ แล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายฮะ แล้วก็ทัตสึมากิของผมเอาคืนบ้างนะ ซึ่งทัตผมยังมีโล่อยู่นะ แล้วก็ไปยังวันนี้หนึ่งล้าน damage ฮะ แล้วก็เจนอสเขาได้เอามาบ้างนะ ระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสฮะ แล้วก็ทางด้านของเลื่อนหินไม่ใช่นะตีธรรมดาฮะไม่มีลูกไฟเล่นนะ ซอมบี้แมนผมได้สะบั้นแค้นว่างฮะ สี่แสน damage นะ แล้วก็ทัดของผมได้เปิดก่อนนะ แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ เจนอสน่าจะตายนะเรียบร้อยฮะ แล้วก็ทัดของเขาเอาคืนบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าอยู่ที่หนึ่งล้าน damage นะครับ แล้วก็ซอมบี้แมนทั้งสองคนตายไปเลยนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ทัตสึมากิผมได้เปิดก่อนนะ แล้วก็หกแสน damage นะ แล้วก็ทัดเขาเอาคืนมาบ้างฮะ ulti มาจังหวะนี้ห้าแสน damage นะ เพราะว่าทัดมี ไม่ติดคีหรือเปล่านะถ้าไม่ติดคีจะลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะ ห้าสิบหรือสามสิบนี่แหละโอ้โหไม่ติดนะจังหวะนี้ ไม่ติดสนามพลังอีกแล้วนะทัดผมเป็นไรไม่รู้ฮะ จะตายหรือเปล่านะโอ้ติดไม่ย่อท้อนะ นี่อาจจะเป็นการที่ทำให้ผมชนะนะ แล้วก็เขาติดสนามพลังนะ แล้วก็เรียบร้อยฮะเพราะว่าเขาติดไม่ย่อท้อมาก่อนแล้วนะ ก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้แบบ ยากมากฮะสำหรับคอซอมบี้นะเก่งจริงฮะ เอาละครับเข้าไปดูกันที่รอบชิงกันบ้างนะเฮ้ยไม่ใช่นะ รอบสี่ทีมสุดท้ายที่ผมไปนะ ไปถึงเนี่ยก็จะเจอกับท็อปบัคเลยนะ บัคอย่างอัลก้าฮะก็ทีมของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของ ทางด้านของแฟดประกายแสงนะ ปู่บอมมาจะกับจะอัศวินขับเคลื่อนนะ หมาเฝ้าบ้านหน้ากากหวานแล้วก็ทัดนะ ก็ไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงกันนะสำหรับเกมนี้ เอาละครับผมก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานเขาได้เปิดก่อนนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเอามูเมงมาทำอะไรไม่รู้นะ ลืมเปลี่ยนตัวฮะ ก็เลยใส่มูเมงมานะ แต่ไม่น่าจะได้ทำอะไรฮะมูเมง แล้วก็ทัตสึมากิตามมาฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะจังหวะนี้ หกล้าน damage นะ โล่แตกไปสองตัวนะ แล้วก็ทางด้านของมูเมงผมได้ buff มาบ้างนะ buff ให้กับทัตสึมากิฮะ แต่แฟดประกายแสงเขาก็ได้เปิดก่อนอยู่ดีนะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่ฮะ แล้วก็โดนกาโร่สับไปนะ แล้วก็ทางด้านของทัศผมได้ไปต่อฮะ ulti ไปจังหวะนี้อยู่ที่สองล้าน damage นะ แล้วก็เจนอสผมไม่น่าจะได้นะ เพราะว่าลูกไฟไม่มีนะ ตีธรรมดา แล้วก็โดนเสียบไปนะ เกือบตายฮะ โล่แตกไปทั้งหมดแล้วนะ ก็สำหรับทางข้างหน้าผมนะ แล้วก็กาโร่ฮะ ตีธรรมดานะ ใส่ที่แฟลชประกายแสงนะ แล้วก็โดนเสียบนะ แล้วก็ซอมบี้ตายฮะ แล้วก็ปู่บอมตีธรรมดานะ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนของเขาฮะ ได้ ulti มาบ้างนะ ulti มาจังหวะนี้ห้าล้าน damage นะ ติดไม่ย่อท้อไปครับ แล้วก็ทางด้านของ หน้ากากหวานเขาได้เปิดมาบ้างนะ หน้ากากหวานฮะ ร้องเพลงมานะ ตบไปหนึ่งครั้งฮะ แล้วโดนกาโร่สับไปไม่ติดนะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านของเขาฮะ ulti มานะ เข้าโอ้โหโล่แตกแล้วนะ แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิของเขาตามมาเลยนะ damage อยู่ที่สองล้านนะสำหรับปู่บอมมตายไปแล้ว แล้วก็ทางด้านของแฟดประกายแสงนะ แฟดประกายแสง ulti มาอยู่ที่เก้าแสนนะ โลกาโล่แตกนะ แล้วก็ทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะ ulti ไปยังหวะนี้อยู่ที่สองล้าน damage นะ แล้วก็โดนเสียบไปฮะ แล้วก็เจนอสโอ้โหตีธรรมดาอีกแล้วฮะ เจนอสผมไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับเกมนี้ แล้วก็กาโร่โดนระเบิดแฟดตายไปนะ แล้วก็ซอมบี้แมนตีธรรมดา แล้วก็โดนแสบเสียบโดยแฟดประกายแสงนะ แล้วก็เรียบร้อยอีกครั้งนะโอ้โห แล้วก็ซอมบี้แมนลงไปนอนนะ แล้วก็ทางด้านของ turn ที่สามแล้ว โอ้โห ยังยืนอยู่ถึง turn ที่สามได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ เจอแบบนี้ผมไม่ไหวจริงๆฮะ แล้วก็ ulti มาอีกครั้งนะโล่แตกฮะ damage ที่สามล้านนะ แล้วก็ทางด้านของ ทัตสึมากิเขาได้มาต่อถึงล้าน damage นะ เกือบตายฮะ แล้วก็แฟดประกายแสง ulti มาอย่างวันนี้ ติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็น่าจะตายฮะโอ้โหเรียบร้อยนะ ก็จะเป็นไอก้าที่สามารถเอาชนะผมไปได้ในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะ ประมาณนี้ฮะ เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ดูคลิปต่อไปของผมด้วยนะฮะก็ยังไม่จบนะสำหรับศึกดวลฮีโร่สัปดาห์นี้นะ ก็จะมีทางด้านของรอบรองอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็รอบชิงนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะ สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องสวัสดีครับ